สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าทางสนามมวยเกือบทุกจะสนามนะครับไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้าชมในสนามนะครับยกเว้นพี่เลี้ยงของนักมวยที่จะขึ้นชกเท่านั้นเองนะครับชกแบบสนามปิดเลยนะครับมีสนามเดียวนะครับที่ยังอนุญาตให้แฟนมวยเข้าสนามได้นั่นก็คือ เวทีมวยธนกรสเตเดียมนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับศึกยอดมวยวันทรงชัยนะครับก็ยังอนุญาตให้แฟนมวยเข้าชมได้ตามปกตินะครับแต่ต้องมีการเข้มงวดก่อนเข้าสนามนะครับมีการตรวจวัดณจุดคัดกรองนะครับอุณหภูมิในร่างกายเกินสามสิบเจ็ดองศาก็จะไม่ให้เข้าสนามนะครับต้องอุณหภูมิไม่เกินสามสิบเจ็ดองศาเท่านั้นนะครับถึงจะอนุญาตให้เข้าสนามได้นะครับแต่ว่าหลังจากเข้าสนามไปก็ต้องมีการ ป้องกันนะครับมีใส่แมสผ้าปิดปากนะครับป้องกันแล้วก็มีการใช้น้ำยาเจลล้างมือทำความสะอาดทุกครั้งนะครับเรียกว่าเข้าไปได้ก็ต้องปฏิบัติตามกฎของเวทีหรือว่าสนามอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียวนะครับที่เหลือสนามอื่นนี่ไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้าชมในสนามได้นะครับยกเว้นพี่เลี้ยงของนักมวยที่ขึ้นชกในเวทีเท่านั้นนะครับ รวมไปถึงเวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้วันนี้เหมือนกันนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นชกแบบไม่มีกองเชียร์ไม่มีผู้ชมเข้าสนามนะครับแต่ว่ามวยถือว่าน่าติดตามน่าลุ้นกันเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบชิงถ้วยถ้วยรางวัลเกียรติยศแล้วก็เงินรางวัลก้อนโตนะครับวันนี้ก็จะได้รู้แล้วว่าใครจะคว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบไปครองได้สำเร็จนะครับวันนี้ก็เรทอาจจะมาช้าไปนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าติดนะครับติดเรื่องอ มีปัญหานะครับเรื่อง เชื้อไวรัสโควิดที่แพร่กระจายแพร่ระบาดอยู่ในณขณะนี้นะครับวงการมวยก็เป็นติดกันไปหลายคนแล้วนะครับทำให้มีการเฝ้าระแวดระวังนะครับเรทจึงเปิดมาค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงก็คือแสนเชิงน้อยสิทธิ์นายกสัญญาส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมหาเดชพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงแสนเชิงน้อยนี่ก็มาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดสี่ขาดไปจุดหกนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินมหาเดชนี่มาหนึ่งร้อยสี่สิบหกปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เดิมทีนะครับจะจะเป็นการชิงอันดับสามนะครับของมหาเดชกับคิงสตาร์นะครับแต่ว่าทางด้านคิงสตาร์นี่แจ้งถอนไปนะครับแจ้งถอนไปกระทันหันทำให้ทางด้านมหาเดชนะครับชนะบายไปคว้าอันดับสามมวยรอบอีซูซุครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าทีมงานก็ดึงเอาทางด้านแสนเชิงน้อยสิทธิ์นายกสัญญามาต่อยให้ครบตามโปรแกรมนะครับเรียกว่ามาชก เรียกมาเสริมแทนกระทันหันนะครับความพร้อมดูแล้วเป็นรองก็เลยมีการปล่อยน้ำหนักไปสบายๆนะครับไม่ต้องบีบไม่ต้องลดมากนักนะครับทางด้านเมื่อเช้านี้ก็แสนเชิงน้อยก็มาขาดหนึ่งร้อยสี่สิบหกก็มาขาดไปจุดหกนะครับ คู่นี้เป็นทางด้านมหาเดชนะครับที่เป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับฝ่ายแดงนี่ก็มาเสริมแทนฟิตซ้อมฝ่ายฝ่ายแดงก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสอประสบโชคนะครับโดยมีแสนเชิงเล็ก สอประสบโชคนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับเปิดเกมล็อกลัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็มีเข่ายัดไส้ที่แข็งแรงแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นนักมวยมาเข้าเวรแทนความพร้อมดูแล้วเป็นรองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินมหาเดชนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ พี เค สัญชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีสอนดำเกียรติสมานชัยทีมสตาฟถึงดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมอาวุธหลากหลายต่อยหมัดฟันศอก อาวุธหนักแรงนะครับต้นๆในก็มีล็อกลัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเก๋ากระดูกกระดูกดีนะครับชกมานานนะครับต้องบอกว่าหลังๆนี่โดนอาวุธหนักๆแล้วก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะครับวันนี้เรทเปิด สองหนึ่ง เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาเดชเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการเก๋ากว่ากระดูกดีกว่านะครับแต่ว่าไม่ชอบของหนักๆทางด้านแสนเชิงน้อยนี่ก็เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวไม่มีของหนักให้ทางด้านมหาเดชได้เกรงกลัวสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เรทเปิด สองหนึ่ง อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินมหาเดช พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาเดช พี เค แสนชัยมวยไทยยิม ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับเป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่สามสิบนะครับระหว่างฝ่ายแดงนะครับก้องไกลเอนี่มวยไทยส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือปราบศึกซีโอปอนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ เมื่อเช้านะครับฝ่ายแดง ก้องเกียรติก้องไกลนะครับมา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดแปด ลดไปจุดแปดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินปราบศึกนี้ก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบจุดหก ลดไปจุดหกนะครับลดไปคนละนิดละหน่อยลดแบบสบายๆนะครับทางด้านก้องไกลนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติกำธรนะครับโดยมีผู้กองแกละคนกดนะครับ พันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีเสียเสียปิงเอนนี่มวยไทยนะครับสมศักดิ์แซ่อึ้งเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายนะครับอาวุธหนักแรงต่อยได้ออกได้แม่นคมนะครับอาวุธหนักแรงแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในมวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่สามสิบครั้งนี้นะครับที่ชกในมวยรอบแล้วชนะรวดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มสดมากๆอาวุธหนักแรงมากเลยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบศึกนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเกียรติเจริญชัยนะครับโดยมีโกเกียรติสมเกียรติเลียงประสิทธิ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีหมวดสีโอปอร้อยตำรวจโทก้องเกียรติภูลเกิดให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาอาวุธหลากหลายครบเครื่องเหมือนกันนะครับต่อยหมัดฟันศอกอาวุธหนักแรงพอๆกันนะครับในล็อกรัดมัดตีเดินปั้มจับตีแล้วก็มีลูกเข่าลอยสองชั้นที่เป็นลูกจุดขายนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินปราบศึกสีโอปอเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าการฟิตซ้อมของทั้งคู่นี่ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกันทั้งคู่นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการชี้ชะตาแล้วว่าใครจะคว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุคัพครั้งที่สามสิบพร้อมถ้วยเกียรติยศแล้วก็เงินรางวัลก้อนโตได้สำเร็จนะครับไม่มี ไม่มีใครอยากจะพ่ายแพ้นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายไม่มีการแก้ตัวแล้วนะครับ พลิกสถิตินะครับเปิดสถิติของทั้งคู่นะครับที่เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับก่อนที่จะช่วงเข้าช่วงชิงกันในรอบอิลสุครับครั้งนี้นะครับเคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับแล้วยกที่สองก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับปราบศึกศรีโอปอที่กระโดดเข่าลอยสอง สองชั้นนะครับเข้าไปคางของทางด้านก้องไก่ลงไปกองกับพื้นให้กรรมการนับแปดนะครับลุกขึ้นมาสู้ต่อหมดยกที่สองนะครับขึ้นยกที่สามก็เป็นทางด้านก้องไก่นะครับที่ใช้อาวุธหนักเปิดเกม หนักหน่วงนะครับต่อยได้คมแล้วก็แม่นนะครับแล้วก็ต่อยเอาทางด้านปราบศึกศรีโอปอนะครับลงไปกองกับพื้นนะครับกรรมการนับสิบลุกไม่ทันนะครับเป็นทางด้านก้องเกียรตินะครับล่าสุดก้องเกียรติที่พลิกเอาชนะน็อกในยกที่สามนะครับครั้งล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับเป็นทางด้านก้องเกียรติเอนี่มวยไทยนะครับพลิกกลับมาเอาชนะน็อกทางด้านปราบศึกศรีโอปอไปได้ในยกที่สามนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแก้มือของทางด้านปราบศึกศรีโอปอเลยนะครับแล้วก็มีแชมเปี้ยน มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบเป็นเดิมพันนะครับพร้อมถ้วยเกียรติยศแล้วก็รางวัลก้อนโตนะครับวันนี้มาดูเรทกันก่อนเลยนะครับเรทเปิด เจ็ดสี่ เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงก้องเกียรติเอนนี่มวยไทยเปิดไปที่นักมวยที่เคยเอาชนะคะแนนเอาชนะน็อกมาแล้วนะครับเรทเปิด เจ็ดสี่ ที่ฝ่ายแดงก้องเกียรติเอนนี่มวยไทยนักมวยที่เคยเอาชนะมาแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ฟอร์มสดเหลือหลายเป็นหนึ่งเดียวที่ ชกในรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบแล้วยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มสดมากๆ ห้าหก ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยนะครับอาวุธต่อยได้คมแล้วก็แมนคู่นี้ต้องบอกว่าอาวุธหนักแรงคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าท้ายๆนะครับผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องเกียรติไอ้นี่มวยไทยมองว่าอาวุธคมแล้วก็แม่นกว่าน่าจะต่อยได้เข้าเป้ามากกว่านะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนทางด้านปราบศึกศรีโอปอพร้อมกับคว้าแชมป์มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สามสิบมาครองได้สำเร็จย้ำแค้นไปอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับก้องเกียรติเอนี่มวยไทยเลทเปิดเจ็ดสี่ ส่วนคู่ที่สามนะครับหลังคู่เอกต้องบอกว่าคู่ ชิงชนะเลิศอีซูซุครับครั้งที่สามสิบน่าจะเป็นคู่เอกนะครับคู่ต่อไปก็น่าจะเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลำพูนแดงเขาทรายนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ ลดจุดสี่ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับโนริสันนี่มา หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ปอนด์ขาดไปหนึ่งปอนด์นะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเดิมทีนี่เพชรลำพูนนี่จะชกกับทางด้านขวัญโดมนะครับแต่ว่าขวัญโดมนี่ไม่พร้อมนะครับทีมงานจึงดึงเอาทางด้านโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับมาเข้าเวรแทนนะครับแต่ก็มีรายการชกอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าดึงมาชกเร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ากระดูกดีกว่าค่อนข้างเห็นเลยนะครับทางด้านเพชรลำพูนแดงเขาทรายนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางนะครับโดยมีหมวดดับลำปางหรือว่าร้อยตำรวจโทประดับสารินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องเปิดเกมนะครับต่อยหมัดฟันศอกในล็อกรัดมัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับเป็นมวยทรงแข็งแรงนะครับมวยมาจากทางเหนือนี่ต้องบอกว่าทรงแข็งแรงเกือบจะทุกตัวนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินโนริสันภูเก็ตไฟท์คลับนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตไฟท์คลับจังหวัดภูเก็ตนะครับ ต้องบอกว่าเป็นมวยประเภทเก๋ากระดูกดีชกมาค่อนข้างจะนานกว่านะครับเก๋ากว่าแต่ว่าความพร้อมดูแล้วเป็นรองนะครับ เป็นรองนิดๆเพราะว่าถูกดึงมาชกก่อนนะครับแต่ก็มีรายการชกรออยู่วันข้างหน้านะครับเลทจึงเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโนริสันภูเก็ตไฟขับเก๋ากว่ากระดูกดีกว่านะครับเลทเปิดสามสองเลยนะครับยังไงผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโนริสันภูเก็ตไฟขับความพร้อมดูเป็นรองนิดๆนะครับแต่ว่าซ้อมรอขึ้นชกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าดึงมาเข้า ต่อยเร็วกว่าปกติเท่านั้นเองนะครับแต่ความพร้อมก็มีอยู่บ้างนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับแล้วก็กระดูกดีกว่าเก๋ากว่าด้วยเลยเปิดสามสองนะครับผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโนริสันภูเก็ตไฟขับเป็นรองเรื่องความพร้อมแต่ว่ากระดูกเก๋ากว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรลำพูนแดงเขาทรายไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับโนริสันภูเก็ตไฟขับเลทเปิดสามสอง ส่วนคู่ที่สี่นะครับต้องบอกว่าคู่นี้ถ้าไม่มีการนับน็อกเกิดขึ้นในคู่ที่หนึ่ง สอง สามคู่ที่สี่อาจจะถ่ายทอดไม่สบไม่จบนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เป็นการชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูครับครั้งที่สามสิบนะครับน่าจะมีพิธีการค่อนข้างเยอะนะครับประธานกล่าวปิดงานหลังจากชกเสร็จก็มีการมอบรางวัลมอบถ้วยเกียรติยศแล้วก็มอบเงินรางวัลก้อนโตอีกนะครับน่าจะกินเวลาการถ่ายทอดสดไปค่อนข้างจะพอสมควรนะครับฉะนั้นคู่ที่สี่ถ้าไม่มีการนับน็อกกันเกิดขึ้นในคู่ที่หนึ่ง สอง สามอาจจะถ่ายทอดไม่ไม่จบนะครับแจ้งกับแฟนมวยให้ทราบไว้ก่อนนะครับแต่ว่าผมก็จะ เกาะติดตาชั่งไว้ แบบคร่าวๆไว้ให้ฟังกันเลยนะครับคู่ที่สี่ฝ่ายแดงก็คือนะครับดอนศักดิ์ศรีโอปอหรือว่าศักดิ์วินัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรนายานายาปาร์ควิวนะครับพิกัดต่อกันสองปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดง ดอนศักดิ์นี่ต่อยหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนายานี่ต่อยหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์นะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับเดิมทีดอนศักดิ์นี่จะต่อยกับเมืองชัยศิษย์กำนันเหน่งนะครับ ทางด้านเมืองชัยนี่ไม่พร้อมนะครับทีมงานจึงดึงเอาเพชรนายามาเข้าเวรแทนนะครับแต่ว่าความพร้อมไม่ความพร้อมดูเป็นรองแต่ว่าได้เปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะครับเมื่อเช้าทั้งคู่ก็มาเท่าพิกัดนะครับฝ่ายแดงมาหนึ่งร้อยห้าปอนด์ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรนายามาหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์เท่าพิกัดนะครับคู่นี้ก็อย่างที่บอกนะครับฝ่ายแดงนี่ดอนศักดิ์ลูกศิษย์ของ ร้อยหมดดับนะครับ หมวดสีโอปอนะครับลูกศิษย์ของหมวดสีโอปอร้อยตำรวจโทก้องเกียรติพูนเกิดนะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธหนักแรงนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายนะครับสองฟอร์มสุดท้ายต้องบอกว่าสดมากๆชนะรวดทั้งสองฝ่ายแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนายานี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่นายานายาปักวิวนะครับโดยมีโหน่งนายาปักวิวนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวาเป็นมวยซ้ายเหมือนกันนะครับซ้ายกับซ้ายด้วยกันนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับแต่ว่าฟอร์มอาจจะยังดูเป็นรองนะครับสองฟอร์มสุดท้ายนี่ชนะหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับวันนี้ฟอร์มเป็นรองแล้วก็มาเข้าเวรแทนด้วยนะครับคู่นี้เรทเปิด ห้าสี่ อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนายานายาปาร์ควิวเนื่องจากว่ากระดูกชื่อชั้นดูดีกว่าแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องความพร้อมเพราะว่ามาเข้าเวรแทนเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ต้นๆนะครับอยากให้รองนะครับให้เข้าไปที่ฝ่ายแดงนะครับดอนศักดิ์ศรีโอปอนะครับอาวุธหนักแรงนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายคมแล้วก็แม่นมีโอกาสลุ้นนับน็อกกินเต็มได้นะครับแต่ว่าผ่านสามยกไปแล้วนี่น่าจะมีการขยับขยายแต่งตัวบางทุนนะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติมวยหมัดนะครับถ้าเอาคู่ต่อสู้ไม่หล่นไม่หลับไม่หล่นนะครับหนึ่ง สอง สามนี่ ยกสี่ยกห้าก็ถือว่าอันตรายนะครับน่าจะอิ่มเข่าได้นะครับฉะนั้นต้นๆแนะนำให้เข้าทางด้านดอนศักดิ์ศรีโอปอไปก่อนนะครับเพราะว่าอาวุธหนักแรงลุ้นนับน็อกได้กินเต็มได้นะครับแต่ว่าผ่านสามยกไปแนะนำให้ขยับขยายบางทุนนะครับเพราะว่าถ้าเอาคู่ต่อสู้ไม่หลับไม่หล่นนี่โอกาสที่จะโดนคู่ต่อสู้ดักเล่นงานโดยเฉพาะเพลงเขานี่เป็นไปได้สูงนะครับเรทเปิดห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรนายา นายาปาร์ควิวคู่นี้อยากให้รองต้นๆให้รองไปก่อนที่ดอนศักดิ์ศรีโอปอฝ่ายแดงนะครับแล้วก็ดูชกประกอบนะครับอยู่ดีก็แช่ยาวแต่ถ้าอยู่ไม่ดีก็ขยับขยายแต่งตัวบางทุนนะครับ สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวนะครับศึกเจ้ามวยไทยมองไปที่คู่ที่หนึ่งเลยนะครับฝ่ายแดงอ่าฝ่ายน้ำเงินนะครับมหาเดช พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเรทเปิด สองหนึ่งนะครับเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการความพร้อมดูดีกว่ามวยชอบที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับมองไปที่คู่ที่หนึ่งฝ่ายน้ำเงินมหาเดช พี เค แสนชัยมวยไทยยิม สำหรับวันนี้เป็นเพียงแค่ทัศนะและก็ความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังถ้าอยู่ตัวดีนะครับก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนลงทุนตัวไหนจิ้มตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากเรื่องสุขภาพขอให้สุขภาพของแฟนมวยทุกท่านนะครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับช่วงนี้ก็เฝ้าระวังเรื่องโควิด สิบเก้า กันสักนิดนะครับช่วยดูแลร่างกายให้แข็งแรงนะครับเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดนะครับแฟนมวยหลายๆท่านก็ติดเชื้อไปแล้วฉะนั้นนะครับแนะนำให้แฟนมวยทุกๆท่านนะครับดูแลร่างกายให้สุขภาพแข็งแรงนะครับอย่า ก็จะช่วยเป็นเกราะกำบังไม่ให้โรคร้ายนะครับเข้ามากำกายได้นะครับขอให้แฟนมวยทุกท่านสุขภาพแข็งแรงห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับวันนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเฮงๆกันทุกท่านนะครับเข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนก็ขอให้ถูกกันทุกตัวนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ